สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเอ๋ปลาโอหมักซอสนะคะ ใหญ่มันนะคะ พิกัดตลาดนะ จะเป็นตลาดนัดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จ้ะวันนี้เรามาแนะนำร้านเป็นร้านปลาโอหมักซอสนะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยค่ะ
พี่ไล่ไปเลยนะ
โอ้โห วันนี้คือแบบว่า
ไล่ไป
เจ๊จัดเต็มเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เต็มแผงแบบนี้เลยนะคะ
43 ตัวร้อยนะ
นี่ค่ะคือแบบว่าโอ้โหอลังมากนะคะ40 35 40ยังมี3ตัว100อีกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ไอ้แบบนี้30ครับสามอันนี้เรา25ครับ
โอ้ขายดีมากนะคะท่านผู้ชม
ครับ ไปไหนดี อันนี้เอาเบอร์ใหญ่แล้วก็มี40เอา3ตัว 100 ไปเลย
บริการทอดฟรีนะคะ นี่นะคะ
เต็มจ๋าแยกให้แล้วนะ เดี๋ยวใส่ให้อีกนะจ๊ะ ขอทอน5 บาทขอบคุณมากนะคะ2 ตัวหักไหมคะ
ขายดีมากนะคะท่านผู้ชม ลูกค้าล้นหลามเลยนะคะ
ทอดแล้ว25เลยนะคะไซส์35เอา30เหมือนเดิมเลยจ้า
โอ้35เอา30นะคะท่านผู้ชม
ใหญ่มันเลยจ้า
ใหญ่มันนะคะ ทั้
จ๋า 50 บาท
งถูกทั้งลดอีกนะคะท่านผู้ชมนะคะ
นะคะต่อไปใครจ้า
3ตัว75 บาทครับพี่
เดี๋ยวรอพี่แป๊บนะคะ
บริการทอดฟรีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้ทางร้านพี่เอ๋ปลาโอหมักซอสก็คือ
จ๋า 100ก่อน
จัดส่งทั่วประเทศได้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ
900นะคะนับตังค์ทอนด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้ะของเราเอา ไอ้ที่หันไหม
ก่อนครับพี่เหมือนเดิมเลยครับตัวใหญ่ๆเลยแล้ว
โอ้25เหมือนเดิมจ้า เล้งจ๋าแบบไหนดีจ๊ะ เอา30พี่จ๋าริมนู้น 3ตัว 100อันนี้25เหมือนเดิมเป๊ะ
วัยรุ่นเลยนะคะท่านผู้ชม ขายดีมากนะคะ
ถุงละ2ตัวนะพี่นะ
3ตัว100นี่ใหญ่สุดเลยครับแต่ยังไม่ได้ทอดนะฮะ
จ้าพี่ถุงละ50นะ เลือกเลยนะคะ เลือกได้จ้ะ เดี๋ยวมีน้ำมะกรูดให้ล้างมือ
สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ <chuckles> ไม่ว่างสวัสดีเลยนะคะตอนนี้ <laughs> วันนี้
ค่ะ
มากับชุดแบบแซ่บมากนะคะแม่ค้าเราวันนี้นะคะ โอ้ขายดีนะคะขายดีเพิ่มมากกว่าเก่านะคะท่านผู้ชม พี่เปิดร้านเวลาเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ เวลาเดิมเลย
บ่าย 2ใช่ไหมพี่
บ่ายสองใช่จ้ะ
โอเคจ้ะ
ตัวหนึ่งหั่นเลยนะพี่เนาะ
ขายดีมากนะคะ
พี่จ๋าอะไรจ๊ะ
อันนี้ขายหรือว่าแจกนะคะเนี่ย
หั่นเลยไหม
โอ้ ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะว่า
พี่จ๋าเดี๋ยวหนูขอไล่คิวก่อนนะ
ที่นี่เขามีการร้องเพลงด้วยนะ
2 ตัว 50หั่นด้วย2 ตัวโอเคจ้า แบบนะจ๊ะพี่จ๋า ลดหนูนิดนึง
สองตัวหั่นด้วยเดี๋ยวรอแม่ค้านะครับ ไม่หั่นเนาะเอาไซส์นี้หรือเอาไซส์30เอาตอนนี้เอา30พอ
พี่จ๋าแป๊บนะเดี๋ยวหนูให้พี่เพื่อบ่าย2เดี๋ยวพี่นะจ๊ะ
อันนี้เอา 25
แป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเล่นหนู
ได้เดี๋ยว ไล่ถามใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเขาเล่นหนูแป๊บนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ไม่ทันแล้วนะคะท่านผู้ชม
แป๊บเดียวครับเดี๋ยวตามคิวกันไว้นะ จ้าไซส์30เนาะ
ต้องมีบัตรคิวแล้วมั้งพี่ <laughs> ปลาโอบัตรคิวนะคะท่านผู้ชม
ได้ไม่หั่นนะครับ
ขายดีมากค่ะ30 ยังลด 25อีกนะ
แม่ค้าไวจ้ะแป๊บเดียวจ้า
แม่ค้าไวแป๊บเดียวนะคะ
แดงจ๋า
อันนี้ขายนะคะไม่ได้แจกนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ร้อยเดียวพอจ้ะ
โอ้ฟังไม่ไหวนะ
ได้จ้ะ พี่หนึ่งตัวนะจ๊ะ ถ้าตัดรอแม่ค้านิดนึงนะคะ จ้ะของพี่25เหมือนเดิมลดเหมือนเดิม
ตัดครับ100ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ตอน900ก่อน
จ้ะ
สักครู่นะครับเดี๋ยวทอนตังค์
พี่จ๋าหนูขอทอนตังค์แป๊บนะ900พอดีเลยเหรอจ๊ะ เศษโอเค
ครับทอน 900 พอดี
ไม่มีเศษเนาะ1 2 3 4 รับตังค์ทอนด้วยนะขอบคุณจ้ะจ๋า2
อันนี้คือลูกค้าประจำนะคะเนี่ย
ตัวหั่นเลยนะจ๊ะ30จ้ะแตงจ๋าเขาลดให้เหมือนเดิม ใช้35นะ25จ้ะ
ดาวเด่นในตลาดเลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชม คือถ้าใครมาก็คือต้องมาแวะนะคะที่นี่นะ
พี่จ๋า60 บาท ตอน40ใครก่อนจ๊ะ จ้ะแป๊บนึงนะ จ้า50พอจ้ะ แบ่ง500 1 2 3 4 450พี่จ๋านับเงินทอนด้วยนะขอบคุณมากจ้ะ จ้ะ
ต่อคิวซื้อเลยนะคะท่านผู้ชมนะ แบบนี้เลย
ไม่เวลานะคะมา ขอบใจมากนะจ๊ะ จ้า พี่รอใน อันนี้ตัวเท่าไหร่ 25จ้ะขอบคุณจ้ะไปก่อนจ้ะ สองตัว สองตัว โอเค ขอเรียงคิวก่อน จ้าผ่านเลยนะจ๊ะแป๊บเดียวจ้ะ
ขายทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะท่านผู้ชม2 วันนะคะ ตลาดที่นี่นะคะ พี่เอ๋วันนี้เอาปลามากี่โลอ่ะ
วันนี้240จ้ะ
โอ้โห240นะคะรอบที่แล้วเรามา100 กว่า
ใช่
โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ
เรียบร้อย450 ตื้อ450พี่จ๋านำเงินทอนก่อนนะขอบคุณค่ะ แป๊บนึงจ้ะ ได้จ้ะแป๊บนึงจ้ะ เจ๊จ๋า มาด้วยกันเนาะโอเค แยกอยู่ที่ไปเลยนะได้จ้ะได้จ้ะ พี่จ๋าแป๊บนึงนะแป๊บเดียวจ้ะหนูไว
มีทุกไซส์นะคะท่านผู้ชมนะคะ30นี่คือลดเหลือ25 บาทนะคะ แล้วก็อันนู้น35ลด30นะคะ ลดนะคะ
เจงจ๋าแยกไปแล้ว60 บาท แต่พี่ทอนฟรี ขอบคุณนะคะ สองนะคะหันตัวเท่าไหร่
ส่วนมากลูกค้าจะเอาที่ทอดแล้วนะคะ
25จ้ะสองตัว
เพราะว่าสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าทอดแล้วนะคะ
สองตัวเต็งหันไหมจ๊ะ
สามารถไปทานได้เลยนะคะ
ได้
แต่แบบนี้ก็เก็บไว้ได้นะคะ
เต็งจ๋าแป๊บนะ
แบบนี้นะคะไปทอดเองนะคะใส่ตู้ไว้นะคะ
เดี๋ยวเขาไล่ให้ นี่ไม่ยอมลง เรียบร้อยค่ะ ผัก50ขอบคุณนะคะใครก่อนเอ่ย ใครก่อนจ๊ะ สาวก่อนเหรอจ้ะสามตัวนะ สองตัว
อุ้ยร้อนๆเลยค่ะท่านผู้ชม ขายร้อนๆเลยนะคะ โอ้ยไม่ธรรมดานะคะวันนี้240โลนะคะ
60 บาทค่ะ
บริการทอดฟรีนะคะ
ได้จ้า แล้วนะ
มีใครเอาปลาสดไหมครับเดี๋ยวหยิบให้เลยจ้า มีไหมครับ มีใครไม่หั่นไหมครับเดี๋ยวใส่ถุงให้เลยครับ อันนี้เอา30 บาทครับ
แม่ค้านะจ๊ะ
หั่นไหมจ๊ะไม่หั่นเนาะไม่หั่นเดี๋ยวรอแม่ค้านะครับ เดี๋ยวหั่นรอแม่ค้าไล่คิวให้นะครับจะไม่หั่นเดี๋ยวหยิบให้เลยครับ
ห้ามหั่นรอแม่ค้านะคะ โอ้ยฉ่ำมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เรียบร้อยจ้ะ
เป็นการหมักซอสนะคะที่ร้านนะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีส่งแล้วนะจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ เนี่ยค่ะ40ลดนี่คือ 35 3ตัว100นะจ๊ะ
สองตัวนะจ๊ะ ให้พี่รวมไหม รวมไปเลยเนาะ
วันนี้แม่ค้าออร่ามากเลย แซ่บซิ่งเลยนะคะ
เขียวเขียวหนู
เขียวเหนียวซับ
60จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ พี่จ๋าเอา25หรือ30ค่ะนะจ๊ะ ในแป๊บนึงนะ ของหนูอะไรคะ ของหนูอะไรจ๊ะ 30สองตัวค่ะหั่นเลยเนาะ 25แป๊บนะ จ๋าอันนู้น30พี่จ๋าที่มือหนูเนี่ยยี่ อันเนี้ย30อันนู้น25ไหมคะเริ่มรั่วแล้ว
เริ่มงงแล้วนะพี่เริ่มงงกับราคาที่ร้านแล้ว <laughs> วิ่งไปวิ่งมานะคะ
25โล
อันนี้ไม่ค่อยมี เวลาคุยกับเราเท่าไหร่นะคะขายดีมากนะคะท่านผู้ชมนะคะ รอบนี้นะคะโอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ
ได้สิจ้ารออยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูดูก่อน
จ้าร้อนๆนะคะไปแล้วจ้ะ
นาทีเดียวแป๊บเดียว
คืนใหม่อีกแล้วนะคะ
ตัวเดือดไปเลย
อันนี้นะคะเป็นเพจของทางร้านนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งไปทานนะคะ ส่งทั่วประเทศเนาะพี่เนาะ ทั่วประเทศแล้วนะคะนี่นะคะ เอ๋ใหญ่มันปลาโอหมักซอสนะคะรสชาติอร่อยถูกปากนะคะ สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 092 นะคะ 268 6994 นะคะ เบอร์ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งเบอร์ทั้งไลน์ทั้ง Facebook นะคะแล้วก็จะมีเป็นเพจนะคะท่านผู้ชมเป็นเอ๋ใหญ่มันปลาโอหมักซอสนะคะ นี่จ้ะ
ใครจ๊ะ
พิมพ์ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ขึ้นแน่นอนนะคะ
ขอโทษนะคะใครจะก่อนเงินได้เลยนะ สองตัวหั่นไหมจ๊ะ
ใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนพี่เอ๋ปลาโอหมักซอสนะคะ ใหญ่มันนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตลาดจะมี2วันนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ เปิดร้านเวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ถึงประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่เอ๋ก่อนขอบคุณมากนะคะจ้าค่ะ
ครับ
จ้าน้องเขาก็ถ่าย